สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง TEAM GO HOME นะครับ วันนี้ทีมจะพามาดูเจ้า Honda City นะครับ เป็นรุ่นย่อย SV นะครับ ก็คือเป็นตัว 1.0 Turbo SV นั่นเอง นะครับ โดย City Minor เนี่ยครับ มันจะมีอยู่ประมาณ 5 รุ่นนะครับ 5 รุ่นเนี่ยผมเรียงเลยแล้วกัน มีรุ่น V มี SV คือตัวนี้ RS ก็คือตัวท็อปของ รุ่น Turbo มีอยู่ 3 รุ่น ส่วนของ eHEV จะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับ ก็คือมี SV กับ RS นะครับ ซึ่งทั้ง 2 รุ่นย่อยเนี้ยไอ้สองฝั่งทั้ง Turbo eHEV เนี่ย มีข้อดีต่างกันไปนะครับ อย่างตัว Turbo เนี่ยได้ความแรง eHEV ก็ได้ความแรงเหมือนกัน แต่ว่าได้ความประหยัดด้วย Turbo ถามว่าแรงไหมก็แรงมันจี๊ดด้วย จี๊ดเลยอะครับ ผมบอกได้แค่นี้ แต่ว่าในส่วนของ eHEV ถ้าตัวแบตเตอรี่มันหมด ก็มีแต่เครื่องเนี่ยมันก็จะ ความแรงอะไรก็อาจจะ drop ลง drop ลงนะ แต่ว่าเทอร์โบมีตลอดยกเว้นว่าน้ำมันหมดแค่นั้นแหละครับ เดี๋ยวทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาดูว่า แต่ว่าเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในรุ่นของ SV แต่ว่าถ้าเราได้ตัวอื่นมาเดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูกันอีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้เรามาดูส่วนของ SV กัน นะครับ หลักๆเลยเพราะว่าเราได้ตัวนี้มานะครับ มาดูส่วนของกุญแจก่อนนะครับกุญแจจะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นแบบ keyless นะครับ แล้วก็ การทำงานก็มีล็อก ปลดล็อก เปิดฝาท้ายรถยนต์แล้วก็กด โฮตรงนี้นะครับ ก็คือสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ ก็กดล็อก มีไฟติด ติดเรียบร้อยครับ มาดูส่วนของกระจังหน้าก่อนละกัน กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะ นี่เป็นโครเมียม แต่ว่าตัวโลโก้ก็จะไม่มีอะไรนะครับ โครเมียมยันไฟหน้าเลยนะครับ อย่างตัวไฟหน้าเนี่ยก็เป็นแบบ โปรเจคเตอร์นะครับ แต่ว่าเป็นไฟเหลืองอะไฟ เป็นแบบไฟเหลืองไม่ใช่แบบ LED อ่ะ แล้วก็ไฟเลี้ยวกับไฟสูงเนี่ยก็เป็นแบบเหมือนกันเลย ก็คือ เป็นแบบหลอดอยู่เลยนะครับ ก็มันจะได้เรื่องของความทนทานอะไรเงี้ย อาจจะไม่ดูสปอร์ตแบบตัว RS สักเท่าไหร่นะครับ ไฟตัดหมอกก็ตัวนี้ก็จะไม่มีเหมือนกันนะครับ ในส่วนของล้อเนี่ยครับ ก็ได้ล้อขนาด 15 นิ้วนะครับ เป็นยางของ Maxxis นะครับ ก็ ตัวลายล้อเนี่ยอ่ะพูดตรงๆเลย มันเป็นลายเดียวกับตัว V นั่นแหละ คือ V กับ SV เนี่ยจะได้ล้อลายเดียวกัน แต่ว่า SV จะเล่น two-tone นะครับ ก็ได้ขนาดได้ยาง 15 นิ้วนะครับ ก็คือขนาด 185ครับ60 R15 นะครับ นี่ก็เป็นลายลักษณะนี้เลย ลายก็เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็จับคู่กับยาง Maxxis นะครับ ก็ตัวยางเนี้ยก็พูดตรงๆว่า ตัวยางมันดังไปหน่อยนะครับอะไรเงี้ยเวลาเราเข้าโค้งนิดนึงอะไรเงี้ยยางแค่เนี้ยเสียงยางออกละ แล้วก็ยังไงก็ในทุกคนลอง ในลูกค้าที่แบบลองใช้ยางของตัวนี้อยู่อ่ะเป็นรุ่นนี้อ่ะลองบอกผมแล้วกันว่าเสียงยางเป็นยังไงเป็นแบบผมหรือเปล่าอ่ะลองบอกดูกันนะลองบอกกันดูนะครับ แล้วส่วนของตัวกระจกมองข้างก็เป็นแบบพับไฟฟ้านะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะครับ แล้วก็ตัวของคีเลสนะครับการทำงาน แต่ส่วนของตัวไขจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ คีเลสจะมีอยู่ให้2จุดนะครับตัวฝาถังน้ำมันจะอยู่บริเวณนี้ส่วนของล้อหลังครับขนาดยางอะไรก็จะเท่ากันเพราะว่าเป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้าแต่ว่า ตัวของเบรกครับก็ได้เป็นดรัมเบรก นะครับท้ายนะครับก็ จะเป็นลักษณะนี้นะฮะก็มีเปลี่ยนบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยในสุดของข้างล่างอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวไฟท้ายอะไรเงี้ยยังคงเดิมอยู่ ก็คือเป็นไฟท้ายแบบ LED นะแต่ว่าไฟเลี้ยวไฟถอยจะเป็นแบบ หลอดอยู่เลยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ City นะครับโลโก้ Honda แล้วก็ สัญลักษณ์ VTEC Turbo นะครับ ส่วนของตัวกุญแจนะครับ ในส่วนของฝาท้ายครับเราสามารถกดที่รีโมทได้ หรือ กดตรงนี้ก็ได้ครับ หรือกดในรถเอาก็ได้แต่ว่าของจะลบนิดนึง นะครับส่วนของท้ายเนี่ยครับ มันก็ พอได้อยู่นะแล้วก็มียางอะไหล่ให้ด้วย เจ๋งเจ๋งมียางอะไหล่ให้ด้วยนะ แต่ว่าในลูกของ EHEV จะไม่ได้ส่วนของ รุ่น EHEV จะไม่ได้ส่วนของยางอะไหล่นะครับก็จะเป็นชุดปะยางให้นะครับผมแล้วก็มีกล้องหลังให้นะครับ ซึ่งมืดไปนิดนึงเดี๋ยวเราอินเสิร์ตให้นะครับ ส่วนของท่อหลังนะครับก็อยู่ฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายจะไม่มีนะครับก็เป็นท่อเดี่ยวนั่นเอง นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะครับของ Honda City นะครับ เรามาดูส่วนของด้านหลังกันนะครับ ส่วนของประตูเนี่ยครับก็จะเป็นพลาสติก บริเวณนี้แล้วก็มีหุ้มหนังนะครับหนังสีแดงบริเวณนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนในตัว Minor Change นะครับ เดี๋ยวเราลองนั่งหลังดู นะครับ นี่ที่นั่งพอได้อยู่นะ เทียบกับขนาดขาตัวผมด้วยแหละมันได้อยู่นะ ได้อยู่ได้ยืดอาจจะยืดไม่สุดอะไรอย่างนี้แต่ว่าโอเคนั่งไขว่ห้างได้ไหมนั่งได้นะครับ ถุงเท้ามันจะแปลกๆหน่อย ส่วนของช่องนี้ก็จะเป็นแค่ช่องเปล่าๆนะครับไม่มีอะไรนะครับถ้าเป็นส่วนของไอจะมีช่อง power outlet อยู่ตรงนี้นะห้ามจำไม่ผิดนะและตรงนี้จะเป็นช่องแอร์ในส่วนของ EHEV นะครับ แต่ว่าเวลานั่งอะไรเงี้ยนั่งโอเคอยู่นะ มันเอาจริงนะ City อ่ะผมว่ามันนั่งสบายตั้งแต่โฉมที่แล้วละ แต่โฉมก่อนหน้านี้ผมก็อาจจะไม่รู้นะแต่ว่ารู้แค่ว่าโฉมที่แล้วนั่งสบายตัวนี้ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะนั่งสบายแต่ว่า ถ้านั่งกัน4คนนะผมว่านั่งสบายเลยแต่ว่าถ้าข้างหลังอ่ะนั่งกัน2คนสบายอยู่แล้วถ้ามีคนที่3มานะครับก็อาจจะไม่สบายนะครับ <laughs> พูดตรงๆแต่ว่าถ้านั่งกัน2คนข้างหลังเนี่ยผมบอกได้เลยว่านั่งสบายนะครับ และส่วนของเบาะเนี่ยครับ จะไม่มีส่วนของพนักพิงมาให้ครับก็คือเป็นหนังล้วนๆอย่างนี้เลยนะครับ ก็พูดตรงๆว่าตัว City เนี่ยครับเบาะของตัว SV อ่ะก่อน Minor มันก็เป็นหนังอยู่แล้วล่ะพอเป็น S พอเป็น RS ก่อน Minor ก็เป็นหนังกึ่งผ้าเนาะ คนก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่บางคนก็เลยมาออก SV อะไรเงี้ย เนี่ยแต่ผม พอมารอบเนี้ยพูดตรงนะ SV อ่ะน่าเล่นเลยผมบอกได้แค่ว่ามันน่าเล่นมากเพราะว่าหนึ่งเลย ได้เบาะหนังเหมือนกันนะครับ ตัว RS ปัจจุบันเนี่ยมัน ก็เป็น เบาะหนังที่แบบ เป็นแบบหนังแบบหนังล้วนๆแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้ ก็เป็นหนังล้วนๆแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้คือ ในตัวของ RS อ่ะมันจะเป็นเบาะผ้าสลับกับผ้าที่เหมือนอาคันทาร่าเนาะพอตอนเนี้ยดูสิ มันแต่ว่ามันเป็นเบาะปรับมือนะ เดี๋ยวเราลงมานั่งดูนะครับ ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยปกตินะ ตัว SV อ่ะมันก็ได้เบาะหนังแล้วแต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือนี่ครับ ก็คือการตกแต่งอะไรเงี้ย ปกติมันจะเป็นสีขาวตัวนี้มันเป็นสีแดงนะครับ มีอันนี้เลย ครับหัวเกียร์ก็เป็นลักษณะนี้นะครับมีเกียร์ถึง PRNDS นะครับ เนี่ยจะได้เป็นเบรกมือนะครับ ส่วนเบรกมือจะได้เป็นแบบดึงแบบนี้นะครับ เฉพาะตัวโทโวนะแต่ว่าถ้าเป็นตัว EHEV ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็มีออโต้โฮให้นะครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทรถกันเลย เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ท นี่ สวยเลย ส่วนหน้าจอนะครับหน้าจอก็เป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะครับ พร้อมรองรับการเชื่อมต่อแบบ Apple CarPlay และ Android Auto ทั้งคู่นะแบบไร้สาย ครับเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้เลยครับ นี่ประมาณนี้เราสามารถใช้ Apple CarPlay ได้เลยครับ Air ก็เป็น Air เป็นแบบโซนเดียวนะครับ ประมาณนี้ เขามี power outlet แล้วก็ช่องเสียบ เชื่อมกับ CarPlay แล้วก็เชื่อมกับ มีช่องเชื่อมกับ CarPlay แล้วก็ช่องที่เชื่อมกับ ชาร์จนะครับชาร์จอย่างเดียวก็สามารถชาร์จตรงนี้ได้นะครับแล้วมี power outlet เพื่อแบบไม่ใช้กันไม่พออะไรเงี้ยเสียบชาร์จได้นะครับ และส่วนของพวงมาลัยเนี่ยครับพวงมาลัยก็ได้แบบเป็นแบบ multifunction นะครับ ควบคุมเสียงได้ควบคุมหน้าจอ MID ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มมาคือ Adaptive Cruise Control ที่ทำงานกับ Sensing นะครับ เราก็สามารถควบคุมได้ที่บริเวณนี้ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าออโต้นะครับและมีเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ ที่ปัดน้ำฝนยังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะครับก็เป็นลักษณะนี้ ส่วนไฟส่องแผนที่นะครับก็อยู่บริเวณนี้ ครับ ประมาณนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นแต่งตัวแต่งแบบเป็นโนแบ็กนะครับ นะครับ ก็ในส่วนของเครื่องยนต์เดี๋ยวเรามาพูด ส่วนของการขับขี่อะไรกันนะครับส่วนของการขับขี่นะครับผมพูดเลยแล้วกันว่าการขับขี่ของ Honda City SV คันนี้ครับ เป็นการขับขี่ถามว่ามันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมลงมาพูด ก่อนแล้วกันนะ อุปกรณ์ผมยังไม่ครบเท่าไหร่ก็เลย อุปกรณ์ผมหายนะบางอย่าง <laughs> สู้พูดถึงในเรื่องของการขับขี่คันนี้ อย่างเครื่องเนี้ยเป็นเครื่อง 1.0 เทอร์โบนะครับ122 แรงม้า 173 นิวตันเมตรนะครับถามว่าแรงไหมนี่แรงแล้วก็เกียร์ CVT นี่ก็ทำงานได้ไวผมพูดตรงว่าไวก็คือเราเหยียบปุ๊บคือมันไปไวมากขึ้นเราเหยียบแบบ kick down อะครับคือขึ้นไวมากขึ้นไวมากนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการควบคุมอะไรเงี้ย ผมพูดตรงว่ายางอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับผมนะ แต่ว่าขับขี่ธรรมดาผมว่าโอเคนะครับในเรื่องของ performance มันอาจจะยังไม่พอนะครับสำหรับคันนี้ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนยางผมว่ามันจบกว่าส่วนของช่วงล่างก็ถามว่าทำงานเป็นยังไงผมพูดตรงๆว่าเป็นช่วงล่างที่นุ่มนะครับด้วยความที่ว่ายางเล็กอะไรเงี้ยก็ทำให้อาการออกนุ่มนะครับตัวช่วงล่างหน้าเป็น MacPherson strut ด้านหลังเป็น torsion beam นะครับแต่ว่าพูดตรงๆนะ นิ่มนิ่มนะ ในการแบบ ซับสะเทือนอะไรเงี้ยนิ่มโอเคเลย นะครับ เขาที่ขับมา ผมก็มองว่าลักษณะนี้แหละแต่ว่า ในส่วนของการกินน้ำมันเนี่ย มันก็แล้วแต่คนเนาะเพราะว่าอย่าง City เนี่ย ถ้าคนที่แบบขับประหยัดอ่ะมันทำประหยัดได้เลยนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวผมเองผมไม่ได้เป็นคนที่ขับประหยัดอยู่แล้วพอมาขับมันก็กินนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมว่า ขับธรรมดาธรรมดาเนี่ยเพียงพอแล้วครับเหยียบเรื่อยๆ โอเคแต่ว่าส่วนของผมเองผมเป็นคนที่แบบขับหนักด้วยแหละแน่นอนมันเร็วทันใจเลยเร็วทันใจเลยครับแต่ว่า อาจจะต้องยอมแลกกับการแบบกินน้ำมันอะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าคุณมองว่าอยากได้รถที่ประหยัดและ เร็วแล้วก็ประหยัดนะครับผมก็แนะนำว่าไปเพิ่มเงินไป eHEV ดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าแบบอยากประหยัดจริงๆนะแต่ว่าถ้าคุณยอมรับในเรื่องนี้ได้ในเรื่องแบบการกินน้ำมันอะไรอย่างนี้ได้ หนึ่งตัวพันเทอร์โบตอบโจทย์นะครับโอเคเลยนะครับ และก็ พูดในส่วนของรุ่นย่อยแล้วกันว่าแต่ละอย่างยังไง ถ้ามองว่า ถ้ามองว่าอยากได้แบบรถแบบใช้งานทั่วไปอะไรเงี้ย อ่ะพูดตรงๆเลยแล้วกันว่าออปชั่นอะไรเงี้ยบางทีมันก็เหมือนกันหมดนะแต่ต่างที่ไฟหน้าระบบภายในอะไรเงี้ย อ่ะถ้าต้องการแบบ เน้นใช้งานจริงๆอ่ะ ผมแล้วอยากได้จอมีกล้องถอยอะไรเงี้ย SV ตอบโจทย์ แต่ว่าถ้าเราต้องการแบบสปอร์ตอะไรเงี้ย ผมก็แนะนำว่าไป RS ดีกว่า หรือชอบแบบครบๆอะไรเงี้ย เพราะไอ้ตัวนั้นได้ไฟหน้า LED ไฟตัดหมอก LED นะครับ คันนี้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แบบธรรมดา ไฟตัดหมอกไม่มีนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่ว่าราคามันก็ต่างกันอยู่แล้วล่ะ อ่ะ ชอบคุ้มค่า SV ชอบสปอร์ต ชอบจบ RS หรือว่าถ้าคุณแบบอยากแต่งอะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ย SV ก็ได้ครับ แล้วก็ไปแต่งเอา อันนี้ผมแค่ไกด์เฉยๆ แต่ว่าไม่ได้แนะนำให้ไปแต่งนะ แค่ไกด์เฉยๆ แต่ก็แต่ง แต่ว่าถ้าจะแต่งยังไงก็แต่งได้ ผมพูดตรงว่าแต่งได้ทำให้แรงได้ครับ แต่ว่าเดิมๆอะไรเงี้ย โอเค จบ SV จบครับ หรือชอบชุดแต่งสปอร์ต RS จบเหมือนกันครับ หรือว่า อยากไป eHEV eHEV ก็มีระบบที่ต่างกันนะครับ ในเรื่องของเครื่องหรือว่ายางอะไหล่ขนาดล้อ ระบบ sensing นะครับ sensing สิ่งที่เพิ่มมาคือหยุดถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ คันนี้จะตัดที่ประมาณ3 25 หรือ 30 นี่แหละประมาณนี้ แล้วก็หยุดการทำงานเลย ก็คือตัดออกเลย เราก็ต้องมาควบคุมเอง แต่คันนั้นหยุดถึงจุดหยุดนิ่งให้นะครับ ก็ ผมก็พูดตรงๆว่าก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่า อันไหนดีกว่านะครับ SV 1.0 SV หรือ 1.0 RS หรือราคาเป็น eHEV แต่ถามว่ารุ่น V ถามว่าได้ไหม รุ่น V อะครับ จะเป็น คือข้างนอกเนี่ยการตกแต่งอะไรเงี้ยเหมือนกัน ล้อต่างที่ลายล้อ ภายในต่างที่ตัวนั้นจะเป็นเบาะผ้า ตัวจอก็เป็นวิทยุ แต่ว่า sensing ได้ครบเหมือนกันครับ ลองพิจารณากันดูนะครับยังไงก็ จบ เพียงแค่นี้แล้วกันครับสำหรับคลิปการพามาดูรีวิวกับ Honda City 1.0 SV นะครับ ถ้าใครอยากดูรุ่นไหนอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้ ถ้าใครสนใจนี่ก็สามารถติดต่อได้ที่โชว์รูม dealer ของ Honda ได้เลยนะครับ ไปดูคันจริงได้ไปทดลองขับได้นะครับ ก็ลองดูฝากกับเจ้า Honda City 1.0 Turbo SV คันนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทางบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดสำหรับรถยนต์ทดสอบคันนี้นะครับ ยังไงก็ทีมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ